สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาคุยกับอาจารย์เสรี และอาจารย์ชอบนะครับเรื่องการจัดสร้างพระสมเด็จ พระรูปหล่อพระสมเด็จนะครับพิมพ์นั่งเทศนะครับที่วัดสนำนะครับ อำเภอ ท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ในงานนี้นะครับอาจารย์ชอบนะครับได้เตรียมพระสมเด็จ เพื่อที่จะให้ FC ผู้ที่สนใจพระสมเด็จนะครับ ร่วมทำบุญในราคาองค์ละ 2,000 บาทนะครับ ก็เงินส่วนหนึ่งนะครับก็นำมาหล่อพระสมเด็จ องค์ นั่งแสดงธรรมนะครับที่ บ้านช่างหล่อนะครับ อันนี้ก็องค์ละ 1,000 บาทนะครับใครสนใจพระชุดนี้นะครับ ติดต่อที่อาจารย์ชอบโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ อาจารย์ชอบอาจารย์เสรีนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชอบนำมาจัดแสดง ในงานนี้คือ จารึกทองคำการจัดสร้างพระสมเด็จนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครมีนะครับแล้วก็ทางช่องไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้นะครับใครว่าเก๊นะครับแต่แผ่นทองคำแท้นะครับ จากการดูคร่าวๆนะครับน่าจะหนัก2 บาท ไม่ต่ำกว่า2 บาทต่อแผ่นนะครับ เพราะว่ามีความหนาพอสมควรที่จะดุลออกมาเป็นรูปพระได้นะครับ ออกมาช่วงนี้ใครบอกเก๊นะครับ คนต้องลงทุนทำแผ่นหนึ่งไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ขายไม่ได้อีกขาดความเชื่อถืออีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับอาจารย์เสรีกับอันนี้เลยนะครับ ก็เราถ่ายอยู่อาจารย์ชอบเข้ามาใกล้หน่อย โทษนะครับ เราถ่ายในสถานที่จริงนะครับ คือถ้าลงทุนทำสตูดิโอด้วยแล้วถ่ายอย่างนี้ด้วยนะครับ คือต้องจัดงานหล่อพระขึ้นมา ต่างหากเลย สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับสวัสดีอาจารย์ชอบครับ
ครับผม
อาจารย์เสรี คนที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือคนที่ไม่ได้เสพงานปั้น อาจารย์เสรีเป็นใคร ถามแบบกำปั้นทุบดินเลยว่าอาจารย์เสรีเป็นใครมีผลงานทางศิลปะ ที่จะอวดโฉม ให้กับที่จะคุยได้แล้วกันว่า
<laughs> ครับครับ
นี่อันนี้ฝากผลงานไว้ที่ไหนบ้าง
ก็เป็นช่างปั้น ปกติทั่วไปเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นคนชอบปั้นตั้งแต่เด็กๆครับแล้ว
ครับ
ก็เป็นช่างปั้นอาชีพ
ครับ
แล้วแต่ใครมาจ้างปั้น
ผลงานที่ฝากไว้ในแผ่นดินมีอะไรบ้าง
ก็
หรือเยอะแยะ
เช่น สัญลักษณ์กทมที่หน้าวัดสุทัศน์ไอ้ตึกกทมใหญ่
ครับผม ครับเป็นอะไรนั้น
ครับ ก็เป็น งานหล่อทองเหลือง
งานหล่อทองเหลือง
ครับ
ครับ
ประมาณปี 2519 ประมาณนี้
19
19 20ประมาณนี้
อันนั้นก็เป็นงานใหญ่เลยครับถ้า
งานใหญ่
ในการหล่อในอดีตถ้าในปี10กว่าๆเนี่ย
งานใหญ่ ครับ
ไม่ถึงพ.ศ. 2520เนี่ยงานใหญ่มาก
ก็งานใหญ่งานใหญ่ใช้ได้
ครับ
ครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของกทม
ใช่ครับ
ที่กลมๆที่มีรูปช้างนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นใช้เวลาทำนานไหม
ก็สัก6 เดือนประมาณ
6 เดือน
6 เดือน
ที่เราเห็นภาพที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ใช่ ใช่ใช่ครับ
จากนั้นที่ไหนต่อครับอาจารย์
ก็ อนุสาวรีย์กองบินตำรวจ
อนุสาวรีย์กองบินตำรวจ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ที่จะโชว์ได้ก็มีที่เทวาลัย พร้อมกับพระนางสุรสวดีที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อันนั้นเป็นรูปอะไรครับอาจารย์
เป็นเทวาลัยครับ
ไม่เป็นรูปอะไรของ
เป็น พระนางสุรสวดี
พระนางสุรัสวดี
ชัยยาพระพรหม
ครับผม
ครับ
อันนั้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฝีมือช่างปั้นอยู่เป็นมันช่างปั้นเป็นช่างปั้นบ้านนอกไหม
ครับ ครับ ก็คนบ้านนอกเกิดบ้านนอกครับ
ครับ นี่นะครับ
เกิดบ้านนอก
แล้วการ ปั้น กำลังที่จะเททองด้านหลังเนี่ยอาจารย์อธิบายก่อนว่า
ก็
เริ่มออกแบบ เริ่มยังไงก่อน
ครับ ครับรูปสมเด็จพระจารย์โตเนี่ย ผมทำด้วยความศรัทธาร่วมกับ ครูสมพงษ์
ครับ
ครูสมพงษ์วินิต
อาจารย์จุก
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็วางโครงการกันมาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็กว่าจะสำเร็จได้เท่าทุกวันนี้ก็ ด้วยความมุ่งมั่น
กว่าจะระดมทุนจากลูกศิษย์
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช้เวลามา
แต่
4-5 ปี
อย่างน้อยๆฮะ
5 ปี
อย่าง ไม่ต่ำ
7 ปีแล้ว
7 ปี 7 ปีใช่
7 ปี หล่อองค์เท่าไหร่ครับอาจารย์ปกติแล้วถ้าหล่อ7 ปีที่แล้วนะครับครึ่งของครึ่งหนึ่งของทุกวันทุกปีนี้ไหม
ใช่ใช่ครับ สมัยเมื่อ7-8 ปีที่แล้วก็สัก 300,000เดี๋ยวนี้
300,000 ก็หล่อได้
ครับเดี๋ยวนี้ต้องถึง500,000
องค์ละ500,000
500,000
อาจารย์เสรีครับเหมือนไม่เหมือนเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
อืม
บางคนก็บอกบางช่างปั้นบางคนเนี่ยปั้นสมเด็จโตเหมือน
ครับ
บางคนปั้นไม่เหมือนแต่ดันไปปั้นพระรูปอื่นเหมือนเขาบอกว่าเป็นบุญญาธิการหรือเป็นบารมี
ครับ ครับ เนี่ย ผมก็เชื่ออย่างนั้น เชื่อ เชื่ออย่างที่อาจารย์พูด
ครับ
ครับ อยู่ที่ความตั้งใจด้วย
ครับ
อยู่ที่ แล้วก็อยู่ที่บารมีของสมเด็จว่าจะให้ใครทำ มีพระบางรูป ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ได้พูดว่า สมเด็จเนี่ย จะให้ใครทำนะท่านเลือก
ท่านเลือก
หมายว่าพระผู้รู้นะ
ครับ
ท่านพูด
อยู่ๆเนี่ยถ้าผมไม่มีบุญบารมีก็สร้างไม่ได้
ครับก็นึกเหมือนนึกถึงสมเด็จตอนเอา เหรียญไปแจก
ครับ
ว่าจะเป็นของดีในอนาคตก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อใครอะไร
ครับ ครับ
ถ้าผมว่าถ้าข้างๆวัดเชื่อก็คงมีตังค์กันนะ สมัยนี้
ถ้าคนข้างวัดระฆังในสมัยโดยเชื่อ
ใช่ ใช่ครับ
โดยไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับก็เหมือนการหล่อครั้งเนี้ย
ครับ
บางคน ที่รู้ข่าวรับปากว่าจะช่วยก็ไม่ได้ช่วย
ครับ
ก็ถือว่า บารมีไม่ถึง
ไม่ถึง
เชื่อไปอย่างนั้น
ครับ อาจารย์งานลักษณะเนี้ย กำไรแทบ รายได้ส่วนตัวแทบไม่มีทำทำไม
น้อย โอ้มันเหมือนถ้าอ้างก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณแหละเรามีจิตวิญญาณความเป็นช่างเนี่ย แล้วก็มันไม่มีที่สิ้นสุด
ถ้ารับงานเอกชนทั่วไป
นะ
ก็เกือบล้าน
ใช่
เกือบล้าน
ใช่
แต่นี่งานรับงานวัดแล้วเราตั้งใจทำเนี่ย
ใช่ใช่
ต้องหาทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่
มีแค่ข้าวกิน
ครับ
มีแค่ข้าวกินกับน้ำมัน
ช่วย กันจัดสถานทุกสถานที่พวกเราก็จัดกันเอง
ครับ
ครับด้วยความศรัทธาหลวงปู่
ครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของอาจารย์เสรี
ครับ
ที่ฝากผลงานประติมากรรมไว้ที่วัดสนาม
ครับ ครับ
อาจารย์ชอบ
ครับผม
มีส่วนในการช่วยเหลือสนับสนุนโครงการนี้ยังไงครับ
ก็ผมเคยถวายพระสมเด็จไว้ที่วัดนี้100 องค์
ครับ
109 องค์จะบอก9
ครับ
9 9 องค์นี้คือพิมพ์พิเศษสวยสุดๆสร้างไว้ที่ศาลา
ครับ ครับ ครับ
เขาได้ข่าวว่า มีคนมาบูชาแล้วก็สร้างห้องน้ำได้ใช่ไหมอาจารย์เสรีใช่หลายห้อง
ใช่ครับ
สมเด็จช่วยสร้างห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย
ก็ถามอาจารย์เสรีกันเพราะว่าผมถวายไป100
ครับ
องค์
ครับ
เอ๊ะจะแล้วนี่ไม่แฝงผ้าอะไรเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่เพราะอะไร
ก็
ร
เดี๋ยวเอา
อ มีคนเมตตา
รอพระอยู่แล้ว
ไว้ในใจ <laughs> เอาไว้ในใจ
ครับผม
ครับ
อาจารย์จบช่างปั้นมาที่ไหนถามลึกไปหน่อย
ผมเรียนช่างศิลป์ครับ
ช่างศิลป์
ช่างศิลป์กรมศิลปากร
เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนนี้โรงเรียนช่างศิลปากรนี่เขา
อยู่ตรง โบสถ์พระแก้ววังหน้าตรงโรงละครแห่งชาติ
โรงเรียนช่างศิลป์ของกรมศิลปากร
ศิลปากรใช่
เป็นอาจารย์เรียนจบวาดภาพ
ก็มันที่โรงเรียนสอนวิจิตรศิลป์
วิจิตรศิลป์
สอนครับสอนรวมๆกัน
ครับ จับพลัดจับผลูมาทำไมมาปั้น
ก็
หรือเดี๋ยวก่อนมันพอต้องมาออกประกอบอาชีพ
ครับ
วาดภาพเราก็ได้
ครับ
ปั้นเราก็ได้
ครับ
เซรามิกเราก็ได้
ใช่
ใช้ได้ทุกอย่างทำไมมาอยู่ที่ปั้น
ใช่ ก็ดวงชะตามั้งครับ
ครับ
<laughs> ดวงชะตา ดวงชะตาฟ้าลิขิต ครับ
อาจารย์ปั้นมา ปั้นครั้งแรกเนี่ยที่ ได้ตังค์ปั้นใครครับ
ปั้นรูปเหมือนนะตามโรงหล่อในบ้านช่างหล่อ
ครับ
ในบ้านช่างหล่อ
รับจ้างปั้นทั่วไปรูปเหมือน
ครับ สมัยก่อนนี่รูปละ 4,500 สมัยก่อนนะค่าแรงนะ ค่าทำแม่พิมพ์ทุบอีก 2,000 6,500 แล้วก็อยู่ได้แล้วเพราะว่าสมัยก่อน เงินมัน
แพง
แพง ครับ
ครับ อาจารย์อธิบายพุทธลักษณะของ อย่างกับสมเด็จโตนี่เขาเรียกพุทธลักษณะหรือเขาเรียกว่าอะไรครับ ที่เราเห็นรูปปั้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็เป็นบุคลิกภาพ
บุคลิกภาพ
บุคลิกไม่ใช่พุทธลักษณะอะไร
ไม่เป็นเรียกบุคลิกภาพ
บุคลิกท่านเป็นอย่างนี้
ครับ อย่างนี้อาจารย์การออกแบบอย่างเงี้ยมันยากขนาดไหนครับสำหรับ
ก็ มีต้นแบบ จากรูปถ่ายครับ
ครับ
แล้วเราก็จินตนาการเอาว่าด้านข้างด้านหลังท่านเป็นยังไงก็เพิ่มเติมไป
ครับ
จากที่เราจะอาจจะ จากประสบการณ์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
ทำให้เราเห็นว่า รูปลักษณ์ข้างหลัง
ครับ อาจารย์หน้าตาเนี่ยอาจารย์จินตนาการจากอะไร
ก็เอา รูปจากรูปถ่ายเป็นเกณฑ์
ครับ
แล้วก็ดูจากรูปอื่นบ้างเพราะว่าในรูปถ่ายเนี่ยไม่ชัด
ครับ
ก็เอาส่วนอื่นจากรูปภาพอื่นของท่าน
ครับ
มาประกอบกัน แต่ว่า ไม่ได้เอามากมายเพราะถ้าเอามากมายก็ไม่เหมือนต้นฉบับ
ครับ
เนี่ย
ถ้าเอามากมายถ้าเอามากมายไม่เหมือนต้นฉบับ
เขารูปแต่ละ รูปถ่ายแต่ละรูปไม่เหมือนกันนี่ครับ
ครับ
บุคลิกแต่ละรูปไม่เหมือนกัน
ครับ อาจารย์ครับ เราเวลาเราปั้นหุ่นอย่างเงี้ยเนี่ย เราเผื่อไว้เททองหมายถึงว่าเราต้องคิดหลักการเททองด้วยไหม หรือเราขยายหุ่นก็จบ
ก็ อย่างผมปั้นรูปท่านเนี่ยก็ ขยายกว่าตัวจริงนิดเดียวฮะแต่นิดเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่ารูปเคารพเนี่ยควรจะใหญ่กว่าคนธรรมดาสักนิดนึง
ทำไมมีหลักการคิดอย่างนี้
ก็คิดว่า น่าจะเรื่องของ ลักษณะที่ใหญ่กว่าคนมากราบไหว้หน่อยหนึ่ง
ครับ
จะทำให้น่า ดูว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
นี่เป็นหลักการคิดของช่างปั้น
ครับครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนั้น
ครับ
แต่นิดเดียวนะนิดเดียวไม่มาก
อาจารย์ดุจมีชีวิตไม่ดุจชีวิตเนี่ยดูที่ดวงตาหรือตรงไหน
ดวงตากับปาก
ฟังไว้นะครับสำหรับคนที่เสพงานศิลป์นะครับ
ครับ
มีชีวิตไม่มีชีวิตเนี่ยดูที่ดวงตากับปาก
ดวงตากับปากครับ
แข่งขันกันตรงวัดกันตรงนี้
ก็ส่วนใหญ่รูปเหมือน จะแข่งกันตรงนี้แหละครับ
ครับ อาจารย์ประทับใจรูปสมเด็จโตที่วัดไหนเอาแค่ที่วัดเฉยๆว่าผ่านอาจารย์ต้องไหว้วัดพระสมเด็จโตมาหลายวัดไปประทับใจรูปปั้นวัดไหน
ก็ยังไม่มี
ยังไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มีไม่มีจริง
รูปหล่อขนาดใหญ่ก็ยังไม่มีที่ประทับใจ
ๆยัง
คือมันเขาขาดจิตวิญญาณหรือขาดความเป็น
เหมือนเราดูแล้ว เหมือนเรา ยังไม่เข้าตาเรา ไม่ใช่ดูถูกใครแต่ยังไม่เข้าตาเรา
อาจารย์ อันนี้จะเข้าตาคนอื่นไหมอาจารย์คิดว่า
ก็ ลองดู
ลองดูนะครับ อาจารย์อ่ะหลังจากขั้นตอนตรงนี้เขาทำอะไรที่อยู่ด้านหลังอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับกำลังเผาแม่พิมพ์
เขาแม่พิมพ์
เผาแม่พิมพ์
ความหนาขององค์พระทั้งองค์นี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณ4 มิลลิเมตร 3 ถึง 4 มิลลิเมตร
3 ถึง 4 มิลลิเมตร
ครับ
เสมอกันทั้งองค์อาจารย์
ก็โดยประมาณครับ
ครับ
โดยประมาณ
เทแล้วเนี่ยจะได้ 100% เลยไหม ความ
ก็
ไม่หมายถึงว่าจะมีรอยที่เทไม่ติด
โอ้ไอ้นี่มันเป็นเรื่องอนาคตแล้วเพราะว่างานหล่อเป็นงานเสี่ยง
ครับ ครับ
มันเป็นไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์แท้ๆ
ครับ
ข้อผิดพลาดเนี่ยมีได้ทุกจุด
ครับ
ทุกขณะ ก็ต้องแล้วแต่
ครับ
จังหวะเหมือนกัน
ครับแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะ อย่างเช่นเรา กำลังจะเททองเนี่ยกำลังทำน้ำทองเนี่ยฝนฟ้าตก นี่ก็อุปสรรค
ครับ
มันเป็นงานเสี่ยง ค่อนข้าง เยอะทีเดียว
ครับ อาจารย์ครับ เทในสถานที่กับนอกสถานที่ อันไหนง่ายกว่ากัน
ในสถานที่
ในโรงงาน
ในโรงงาน
อาจารย์ ป้องกันความเสี่ยงที่จะเสียหายนอก
ก็มีหลังคา สิ่งที่ช่างหล่อกลัวคือน้ำฝนนี่แหละครับ
คือน้ำ ครับ แล้วอาจารย์ก็มาเทหน้าฝนด้วย
ครับ
วันที่ฝนอาจารย์ต้องถามตรงเวลาเทนอกสถานที่เนี่ย ต้องบวงสรวงขอเทวดาฟ้าดิน
ก็พวกนี้ก็ต้องบวงสรวง
ไม่ใช่ต้องปักตะไคร้ไหม
คงไม
ครับ
่ได้ปักเหมือนคนโบราณ
ครับ
ครับแต่ต้องทำพิธีบวงสรวงอยู่แล้ว
ครับ นี่นะครับเป็นความตั้งใจของอาจารย์ ที่จะหล่อพระให้สวยงามอาจารย์ชอบครับเสร็จไม่เสร็จนี้อยู่ที่อาจารย์หรือเปล่าเพราะว่าปัจจัยต้องมาจากอาจารย์ส่วนหนึ่ง
จริงๆแล้วมันสำคัญคืออยู่ที่คณะกรรมการวัดและอาจารย์สมพงษ์นี่เป็นหลักผมเป็นตัวแค่ ตัวคอยสนับสนุนเบื้องหลังเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ได้มีบทบาทอะไรสำคัญมาก
ครับ
แต่ผมยินดีจะช่วยเพราะว่าผมก็ช่วยมานานแล้วผมตั้งใจ
ครับ
ถ้าเรื่องคุยเรื่องพระสมเด็จ ถ้าใครอยากจะได้สมเด็จแล้วมาเทองค์สมเด็จ ผมยินดี จะเปิดสัมมนาคุยกัน จะจ้างไปสัมมนาคุยกันโอเค ผมอธิบายให้ได้ แต่ผมขอฝากไว้เจ้าสัวกับกูรูผู้รู้ ลองมาศึกษาพระสมเด็จที่มีแผ่นจารึกทองคำนี้ พิพิธทองคำ พระที่มีแผ่นจารึกทองคำนี้ผมเชื่อว่าในประเทศไทย ยังไม่มีคนไหนที่จะเอามาพูดเลย
แต่มันเสียดายตรงที่อาจารย์ไม่เปิดเผยผู้ครอบครองเนี่ยดิ
มันอันตรายนะครับอย่าลืมนะถ้าประมูลนี่เป็นร้อยล้านนะแล้วคุณจะรู้ไปทำไมผมจะรู้ไปทำไม
ไม่ใช่ เขาอยากจะรู้ว่าผู้ครอบครองว่ามันมีอยู่จริงไหมตามภาษาคนอยากรู้
ไม่ได้เลยเจ้าของเขาไม่บอกเขาไม่พูดแล้วผมก็ไม่ถามด้วยแต่รู้อย่างเดียวว่ามีจริง ถ้าสนใจจริงๆคุยกันนอกรอบผมจะอาจจะไปโทรคุยกับเขาก่อน
อาจารย์มีทั้งหมดกี่แผ่นครับแผ่นจารึก
12 แผ่น
12 แผ่นมีพระกี่พิมพ์
ทั้งหมดน่าจะเป็น12พิมพ์12แบบรูปแบบนี้12แบบ แต่ผมเคยให้ท่านพระท่านแปลแล้วก็อ่านแล้วก็จำได้แต่ถ้าต้องอย่างนี้ต้องดูหน้าแผ่นทองคำถึงจะอธิบายได้ถ้าอย่างนี้อธิบายไม่ได้
ครับ อาจารย์มาเอาออกมาอธิบายข้างหน้าหน่อย
อาจารย์ช่วยอ่านด้วยนะเพราะผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันยากคำโบราณอาจารย์เสรีเนี่ย
เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยอาจารย์เสรีมาช่วยอ่านหน่อย
อาจารย์เสรีมาอ่านเลยพอสมตาผมก็มองไม่ค่อยเห็น
อ่าน
อาจารย์มองว่าในการ
แล้วเดี๋ยวผมอธิบายเอง
อาจารย์ช่วยทองคำเนี่ยวัตถุประสงค์เขาทำเพื่ออะไร
อธิบายเลยแผ่นไหนแผ่นนู้นดีกว่านั่นน่ะ
แผ่นนี้ก็ได้
แผ่นนั้นน่ะ เบญจภาคีครบชุดเลยนั่นน่ะ
อันนี้อาจารย์ไปยืนอธิบายเหมือนอธิบายชาร์ตให้นักเรียนฟัง
จะอธิบายชาร์ตเลยเดี๋ยวผมจะ ผสมลงให้
สมเด็จนะเขียนว่าสมเด็จ วัด พระ
แก้ว
แก้ว
สามฤดู
สามฤดู
ประดับทอง ใครมีสมเด็จพิมพ์พระแก้วนะครับสบายใจได้นะครับ
องค์นี้
สมเด็จพิมพ์วัดพระแก้วสามฤดู ประดับ ทองฝังพระธาตุ ปูลังอะไรนี่
อ่าน
มีชุดเบญจภาคี
ด้าน
นี่คือเบญจภาคี
ครับ
อืม
แต่วันนี้ผมลืมมาพิมพ์มากะว่าจะมาพิมพ์มา แล้วก็ให้มาโชว์ด้วยดันลืมไปผมตื่นตั้งแต่ตี 4ฝนก็ตกด้วย ลำบากเจ็บขาด้วย
อืม
อาจารย์ครับอาจารย์ ในฐานะคนที่เป็นศิลปินในการทำเนี่ยอันนี้อาจารย์เชื่อว่ามีอยู่จริง
ครับ ก็ต้องเชื่อครับ
เพราะอะไรอาจารย์ยืนใกล้ๆ
เชื่อ
เอา
หน่อย
ก็
เข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
รูปถ่ายเนี่ยมัน ลักษณะมันไม่ใช่ของปลอม
ครับ
หรือทำเอามาเล่นๆได้
ครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นสมบัติอันล้ำค่าอีกหนึ่งครับบันทึกการจัดสร้างพระสมเด็จนะครับ
ครับ ครับอืม
อันนี้อาจารย์แล้วองค์จริงนี่เป็นพิมพ์พระแก้วที่เห็นนะ
องค์นี้ผมไม่มี
ครับ
และในนี้ก็ไม่มีด้วย
เอาแล้วพระสมเด็จด้านข้างมาประกอบอะไร
คือแผ่นนี้เขาทำมาก็ถ่ายไฟล์มา ถ้าในองค์จริงแล้วจริงๆหาดูได้ยากมากถ้าพิมพ์ชุดนี้ทำแม่พิมพ์อย่างเงี้ยหาดูได้ยากมากประกอบเข้าไปแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าคนช่างพิมพ์ทำพิมพ์เทหล่อพระจะเข้าใจ
ครับ
อย่างอาจารย์เสรีกับผมเนี่ยผมเป็นช่างพิมพ์ผมกล้าพูดได้เลย ถ้าจับค้อนจับตะไคร้ผมกล้าท้าเลยใครมาเคาะมาแต่งแข่งกับผมเนี่ยผมแพ้ผมให้ 5,000 นี่ไม่ใช่การพนันแต่พูดให้ฟังว่าเราศึกษาจริงรู้จริงพูดจริงอธิบายจริง
ครับ
จำได้ไหมคุณไตรเทพเมื่อก่อนนี้ที่มีคนถ่ายภาพแล้วก็มองเห็นเทวดาลอยมาจากแผ่นจารึกทองคำ
ครับ
นี่เอง นี่แหละจริงแล้วไม่จริง แล้วแผ่นอย่างเงี้ย ทำไปขายใคร
ครับ
อันนี้เป็นแผ่นทองคำแท้
ผมพูดไม่ได้
ไม่ใช่ตอนที่อาจารย์เห็นของจริงหรือคนที่มาเขาก็
ไม่เห็นผมไม่เห็นแต่ผมไปให้คนที่ทำจิวเวลรี่ดูทำทองดู ของผมทำทองผมเป็นช่างพิมพ์ช่างทำเหล็กทำอะไรพวกนี้ผมชำนาญ
ครับ
เพราะผมต้องหาช่างทองเก่งๆให้เขาดูเขาว่าทองแท้ทองจริงๆแล้วอาจารย์เสรีแกก็อยู่กับทองเหลืองทองแดง
ครับ ครับ
การผสมทองเหลืองทองแดงมันมีหลักสูตรที่ไม่เหมือนกัน ต้องเข้าใจก่อน
นี่นะครับถ้า
ผมก็เก่งพอนะ
ได้โปรดด้วยท่วงเครื่องสูตรทองหรืออะไรนะครับ
ครับ
ประวัติศาสตร์ตรงนี้มันจะชัดเจนยิ่งขึ้น
ใช่ผมไม่เถียง
แต่คงไม่คนไม่มีใครอุตริ คิดทำเพื่อที่จะปลอม เพราะว่าไอ้แผ่นนี้ขายไม่ได้
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ถ้าเป็นทองคำสัก 2-3 บาทนี่ก็ปาไปเกือบแสนอยู่ดิ
ใช่
อาจารย์
บาทละ50,000 ครับผม
ตอนนี้อาจารย์ตอนที่ได้แผ่นนี้มาอาจารย์เจอปีไหนครับ
น่าจะเป็นปี54หรือ55เนี่ย ประมาณ10 ปีตีไป10 ปีบวกลบแล้วกัน
จารึกบันทึกการสร้างพระสมเด็จแล้วก็บอกพระพุทธคุณขององค์พระไว้
ไม่บอก
นี่เขาบอกว่าเมตตาไงปลูกเสกดีๆมีเมตตาสูง
อันนี้เขาในแผ่นจารึกทองคำนี้จะเขียนไว้จะบอกไว้แต่คนให้เขาไม่บอก แต่ที่เขาให้ผมอ่ะเพราะอะไรผมดูพระสมเด็จบรรยายพระสมเด็จเขาถูกใจเขาเลยให้ไฟล์มา คนที่เป็นเจ้าของและเป็นเจ้าของไฟล์เนี่ยเขาไม่ธรรมดาเอาพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
เพราะว่าคำนี้ผมพูดเป็นคนแรกในประเทศไทยเนี่ย ที่พระเจ้านายทุกวันเนี่ย
ครับครับ
เจ้านายมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ
อ่าฮะ
คือไม่ใช่เป็นการแอบอ้าง
ไม่แอบอ้างไม่เอ่ยชื่อ
ครับ เราก็ต้องเชื่อเขานะครับ ว่าพระแผ่นทองคำเนี่ย ทำออกมาอย่างนี้ขายไม่ได้
ใช่
คือถ้าปั๊มออกมาเป็นองค์พระยังพอคุยกันได้ นี่เขียน อันนี้อาจารย์เป็นการเขียนด้วย เหล็กจานหรือกระดุล
ดุล เหมือนกับ เชื่อเป็นการดุลนะ
ครับ
ถ้าเหล็กจานมันจะคม นี่น่าจะเป็นการดุล
เป็นการดุลทีละชุดทีละชุด
เชื่อว่าอย่างนั้นนะตามสายตานะ
ครับ
ใช่แต่ดุล่
นาจะดุล
ครับ
เครื่องมีความหนา
ครับ
ดุล
ใช้ดุลนะ
ดุล แต่ถ้าการกดลงไปมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือตัวหนังสืออีกแบบหนึ่ง
ใช่ จะเป็นเนกาทีฟ
ไม่เหมือนกัน
มันจะเป็น
เป็นรูบุ๋มลงไป
ใช่
คือคล้ายๆเป็น เบ้าหนมครกพูดง่ายๆถ้าชาวบ้านเขารู้ทั่วไปเบ้าหนมครก
เป็น negative เป็น negative เหมือน
แต่ถ้าเราจะเรียกว่า พิมพ์ตัวเมียมันก็น่าเกลียดเกินไป
ครับครับเป็นตัวเมียนั่นแหละ
แต่มันน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดครับ
เบ้าหนมครกไปแล้วกัน
อาจารย์ครับเวลาคนทำดุลเนี่ยต้องจบสายไหนมา จบสาขาไหนหรือเขาเป็นช่าง
ก็มีสาขาดุลเขาก็เรียนกันนะครับที่พ่อช่าง
สมัยโบราณ สมัยโบราณ
นี่เขา
ทุกวันนี้มีไหม
มีครับ ยังมีสอนอยู่
ยังมีสอนอยู่
ยังมีสอนอยู่แต่ว่า ลักษณะเนี้ยเป็นช่าง เป็นช่างมืออาชีพเป็นช่างอาชีพ
ทำไมอาจารย์ตีความเป็นช่างมืออาชีพทำเลย
ก็น่าจะเป็นสกุลช่างอ่ะ คือไม่ได้อยู่ๆแล้วเป็นกันมาเอง
อาจารย์ ตัวไหนที่ผมบอกว่าไอ้คนทำเนี่ยเป็นช่างที่มีสกุลช่างที่เป็นช่างฝีมือ
ผมอธิบายได้ไหม
ได้
อาจารย์เข้าไปอาจารย์เกียงเข้าไป
อาจารย์ครับ
ใกล้หน่อย
เชิญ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 
แหม อาจารย์ผมมีคนเนี่ย
ใช่
ลักษณะตัวหนังสือเนี่ยถ้าไม่ใช่มืออาชีพถ้าไม่ช่าง10 หมู่จริงๆทำไม่ได้ ใช่ไหมตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยไม้บรรทัดเรียงกันเนี่ย
ใช่
คุณเขียนธรรมดาโดยอย่างนี้แล้วก็มันก็ไม่ตรงอยู่แล้ว
มันดุลเนี่ยมันเป็น ดุลเป็นตัวเมียพูดง่าย
แล้วยิ่งทำแบบนี้ยิ่งยากเลยผมพูดได้คำเดียว
ครับ
ดุลกับซ้ายขวานะ
เขียน ถ้าเขียนอย่างเดียวมันก็ไม่ตรงบรรทัดอยู่แล้วถ้าดิ้งดุลอย่างนี้เนี่ยยากมาก
ครับ
ช่างต้องมีฝีมือ
อ๋อ
ถ้าผมตีนะ
เขาดูจากด้านหลังมา
ใช่
แต่ให้ดูให้เป็นด้านหน้า
ใช่ครับ
ใช่ ต้องช่าง10 หมู่ช่างมีฝีมืออย่างเดียว
ครับ
ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ทำ
ครับ
ผมกล้าพูดจริงไหมอาจารย์
ใช่
ผมศึกษาเฉพาะลึกๆตื้นๆผมไม่ค่อยศึกษา
เป็นทองดอกบวบนะ
แต่ทองนี่เราไม่เก่ง
ครับ
เข้าใจว่าเป็นทองดอกบัว
ทองมันบันทึกไว้เลยนะ ทองดอกบวบ
อ๋อ
มีหนึ่งชุดเป็นจากปากี
ทำ
แต่ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ไม่ชอบใส่แว่น
ทองดอกบวบ
ครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการ จัดสร้างพระสมเด็จอีกชิ้นหนึ่งของวงการพระนะครับ ใครที่บอกว่าพิมพ์พระแก้วไม่มีนะครับ แล้วบันทึกนี้เขาจะทำหาขึ้นตรงๆเลยทำหาพระแสงอะไร ถ้าไม่มีเนี่ยเขาจะทำมาใหม่
ใช่
อันนี้
อาจารย์อยู่ๆศิลปินเนี่ย ทางว่ามันจะจินตนาการแบบนี้ขึ้นมาได้ไหมลอยๆ
ครับ ยาก ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร
ไม่คือถ้าศิลปินทำแหละ
ครับ
เขาต้องมีวัตถุประสงค์
ใช่ใช่
ที่ชัดเจนของ
คือไม่ทำขายแน่นอนอย่างเงี้ย ทำเป็นบันทึกนะ
ถ้าจะทำเก๊ขึ้นมา คุณต้องมีชื่อเสียงในสังคม
ใช่
ในวงการก่อนถึงจะทำเก๊ขึ้นมาเพื่อจะได้
ใช่
หลอกล่อคนขึ้นมา
ใช่
แต่นี่ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย
ใช่
ผมเพียงแต่
คนกลับมาว่าเป็นของเก๊ด้วยซ้ำไป
ใช่
ไม่เป็นไร ของเก๊ไม่เป็นไรถ้าคุณแน่จริงคุณมายืนตรงนี้แล้วคุณใช้จิตสมาธิเพ่งดู ภาพนี้เป็นภาพเขาเรียกภาพถ่าย
อาจารย์เข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ
ตัดแต่งสามมิติป่ะ สามมิติหรือเปล่า
ครับ
ถ้าคุณแน่จริงคุณเข้ามาคุณเห็นเทวดาลอยออกมาเลยเหมือนผู้หญิงคนแรกที่ถ่ายทำคลิปเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ4 ปี 5 ปีที่แล้วอ่ะง่ายๆเลย ก็ผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไร เนี่ยผมทำเพื่ออะไรเพื่อองค์สมเด็จ
ครับ
เพื่อวัดสนามเราและเผยแพร่องค์สมเด็จ
นี่นะครับเป็นดุลทองคำ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับอาจารย์ยังไม่ตีว่าเป็นทองคำแท้
เป็นทองดอกบวบ
เป็นทองดอกบัว
เขาก็บันทึกไว้เป็นทองดอกบวบ
อ๋อ มีชุดเบญจภาคีทั้ง อะไรนะครับ
อ่านนี่
ทองดอกบัว
ไอ้ทองดอกบัวและก่อนทองดอกบัว
อันนี้
ที่อะไรนะ
ที่
ไม่ใช่นะเป็นจับภาคี อะไรอ่ะ
ต้องให้นักภาษาศาสตร์
ออ่างอันนี้บางคำเราตีไม่ออกเลยว่า
ใช่เป็นภาษาโบราณนะ
มันเป็นไงก็แต่รู้ว่านี่คือ ทองดอกโบสถ์ฉันสร้าง
ไปถึงบอกว่ามันหลวงพ่อก็แปลไว้แล้วผมมาให้ท่านแปลไว้แล้ว
ปลุกเสกดี เมตตามหาลาภ ลาภ
แต่ท่านหายไป <laughs> ท่านบอกว่าหาย
เนี่ย ลาภแล้วอะไร
ใครได้พระสมเด็จชุด
ดี
พิมพ์พระแก้วนะครับมีบันทึกเป็น ดุลทองคำ จริงๆนะครับถ้าเจ้าของนะครับผมอยากพิสูจน์ด้วยเทคโนโลยีเลยว่าเป็นทองยุคไหน
ใช่
เป็นแผ่นดุลยุคไหนนะครับ นี่นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็มาให้ความรู้ เรื่องการหล่อพระอาจารย์ หล่อโบราณกับหล่อปัจจุบันต่างกันตรงไหน
ก็การใช้ วัสดุหุ้มพิมพ์เนี่ย
แค่นั้นเอง
ใช่ครับคือสมัยนี้ก็ใช้ปูนปลาสเตอร์ผสมด้วยกับทราย
ครับ ครับ
สมัยก่อนใช้ดิน
ใช้ดิน คือ
กับทราย
หล่อโบราณไม่หล่อโบราณเนี่ยอยู่ที่วัสดุในการตรงนี้เอง
หุ้มใช่
ส่วนกระบวนการเผาแม่พิมพ์นี้เหมือนเดิมเป๊ะ
คล้ายกันคล้ายกัน คล้าย
เดี๋ยวนี้คนไม่นิยมบอกหล่อโบราณเพราะมันไม่สวยแล้ว
มันช้า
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 เนี่ยนะครับขอบคุณอาจารย์ชอบครับขอบคุณอาจารย์อะไรนะ
เสรีครับ
อาจารย์เสรี นี่นะครับที่มาให้ความรู้ชุดนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ ครับครับสวัสดีครับ